ขายนะครับผม ราคาของเรานะครับ ก็จะถูกกว่าที่หน้าร้านนะเปรี้ยวหวาน
นี่วันนี้เรามาเช้า เบเกิล
ไม่ใช่ มีขนม ลองก็ได้ เอาไหม
ไปเลย
นะคะรับอะไรดี
อเมริกาโน่เย็นครับ
ร้านวันนี้เสิร์ฟเป็นกาแฟดริปนะคะ
มหานครนะคะ รบกวนย้ายรถของท่านด่วนนะคะ จอดอยู่ในที่ห้ามจอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงแรกๆครับ
สวัสดีค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ
อ๋อปลายสวย พวกนกบินนะ
รอกาแฟนะ
กาแฟร้านไหนเอ่ย
ร้านซิกซอรี่
Sorry
นี่ยังดีนะเนี่ยบรรยากาศ ฝนทำท่าจะตก แต่ว่ายังไม่ตกแต่อบอ้าวนะ ลมไม่ค่อยมีเลย ลมเอื่อยๆลมพายุพร้อมเข้า <laughs>
<laughs>
กาแฟ เมื่อกี้เราสั่งอะไรวะ
อเมริกาโน่แล้วก็
อเมริกาโน่เมล็ดคาราเมลช็อกโกแลต
คาราเมลช็อกโกแลต
อันนี้คือเราชอบ
เป็นไงเข้มไหม
อร่อย
ของรสอะไรครับ
ไม่รู้
<laughs> สดชื่นนะ
สดชื่นก็เขาบอกว่าเป็นคาราเมลเมล็ดคาราเมล ช็อกโกแลต
อือหือ
Earth tone earth tone นึกออกละ ไปเดินดูบรรยากาศต่อนะ
ครับ
Society วันนี้นะครับ วันนี้บูธอำนวยการของเรา แล้วต้องไปบีวันนี้พี่ กินอะไร จะเป็นกระเป๋า700 บาทจะได้ร่มนะครับ 800 บาทจะได้เสื่อปิกนิก 1,000 บาท ขอคูปองกับทางร้าน
ก็เราขนเพื่อนโทร ขนมปังเกลือ
อร่อยไหมครับ หอมเนยไหม
กลิ่นเนยแต่มันเกลือตรงไหนเกลือตรงข้างบน
<laughs>
หรอ
ใส่แคชช็อปเพิ่มได้ เอาเลยค่ะ เอากลับไปกินที่บ้าน คนเยอะนะร้านนี้
เธอจนฉันแทบขาดใจ
ปลาคาปิบาร่าด้วย
บัก เอ้ย เอ้ยหันมาเร็ว
ไม่ได้ยิน